ยกมายกมา ที่อยากลอง นั่นนะ มันเสียงตรงตรงก็นอใจอยากลองสองพี่หรือเสียง ยามใดอยู่ใจ อยากมีโมเป็นคน สั่งเขาที่ผัวสั่งนอก ว่าอยากลองเป็นแม่บอกกับผู้สาวเก่า ผู้รับรองความงามอีเท่าสิต้องเอาใจ รักมันมาถึง11เดือนซื้อให้ไหมอยากได้ยังสิหามา อีเท่าจริงใจ ทันใด เป็น เสียงที่ใส่เสียง ขอเสียงอะไรไม่ผัว บ่อยากผัว คนเธอ เสียงผัวมาเสีย คนยินเสียง
หัวหน้าหัวหน้า
ฮะ
ข่อยฮู้คักแล้วโดนๆเทื่อเฮาสิได้มาหาพี่น้องโนนศิลา
ไม่
พอตมาปึ๊บพระเจ้าขอเสียงข่อยฮู้ทันทีเลย
โอ้ว่าจังไง
ฮู้ว่าโนนศิลานี่คนหีเขี้ยวหลายกว่าหมู่
เขาไม่ได้เอิ้นว่าหีเขียว
เอาเขาบ่ได้ว่าจังซั่นติ
อยู่ในวัดแม่ว่าเจ้าเบาเลี้ยงหี
เอาว่าจังซั่นติ
เออ
เออว่าไม่กัน
เข้าใจบ่
เออเข้าใจแล้ว
ถ้าเกิดว่าไม่เห็นในวัดแม่ว่าจะเสียเบาเลี้ยงหี เข้าใจมั้
เข้าใจ
นับแต่แก้มันอีกที่ต้นไปเจ้าจะเบาเลี้ยงหี
แหม เขาบอกแต่กู
เพราะว่าไม่เห็นอยู่ในวัดหามเบาเลี้ยงหี
แหมเข้าใจแต่ที่แรกคุณ
เข้าใจเด้
เข้าใจ
หามเบาหี เข้าใจเห็นบ่
คุณต้องบอกกระโดดเจ้าได้เป็นผู้ว่า
มันเป็นผู้ว่า
แต่ว่าก็เป็นอย่างดอกว่าในวัดในว่าก็เป็นอย่างถือว่าเป็นศิลปการแสดง
เออมันเป็นการแสดงพวกเราก็ไม่ได้หัวพวกเอาหัวไปเงี้ยวคือเป็นของธรรมดา
เออ
นี่เราปากหอยปากปูปากหมอลงมันปากคือเสียปากหาเงินกับปากไม่ดีปากหาคนกับปากไม่ดีปากหาพวกพี่น้องหาพี่น้องสักกับปากไม่ดีปากกันนี่ล่ะปากหมอล่ะ
เว้าเนาะก็เป็นอย่างขนาดพระเพิ่นก็เว้าอยู่ดอกสะดอก
พระเพิ่นกันเว้าติ
เว้าแล้วเนาะ
เว้าคำใด
เขาเจ้าบ่เคยเข้าวัดติ
เขาบ่เขาวัดเขาวัดไม่ได้ต้องไปนั่งซื่อๆบ่ได้ไปไหว้พระสักเทีย
เพิ่นว่าซุมื้อนี่ล่ะ วินโยหีตี
มันเป็นคำเพลิน
เนี่ย
เออมันบ่คือกัน
เออ
ไม่พัชรีสวัสดีค่ะ 4 นิ้วไม้พัชรีกราบลงแทบตังพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนสุขลำสุภายบุญหลายสายยามบุญหอนหยอดเกี่ยวจากได้เหี่ยวมาหาพ่อหาแม่ในมือนี้นะคะกราบขอบพระคุณทีมงานเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตที่ให้โอกาสลูกหลานทีมงานคอนเสิร์ตรวมสมัยไมค์พัชรีเดมือเสพสันสองงานในมือสำคัญในมือนี้ค่ะใส่ขอเสียงทีมงานเจ้าภาพแน่ ให้เจ้าภาพขอยุ่ใส่ ใส่โอ้นี่แม่เจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณคุณแม่เจ้าภาพขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เอาแม่เจ้าภาพที่เนี่ย มันย่างเข้าไปจ่ายเงินก็มันผู้นี้สั่น พูดแม่เจ้าภาพเนี่ย อันนั้นเคลียร์ใคร
เคลียร์ใคร
ส่วนมากก็ยากก็ต้องเคลียร์ใครเลยล่ะ
เจ้าภาพร่วมเจ้าภาพร่วม
ใจใจใจแม่และเจ้าภาพเจ้า นั่นน่ะ บัดจ่ายเงินมาเป็นหนานี่นะ จ๋า
ถือว่าร่วมกันถือว่า
รวมกันรวมกัน
ใจเย็นใจเย็นจะไทยหลาย
ลูกสาวเจ้าเปิดเจ้าจำเพลงมาได้เพลงมามาสลีนี่ดิแม่ บ่ต้องอย่างลา ถ้าเบิดใจกะ ไปโลกบ่จำเป็นต้องขอ บ่มีสิทธิ์โกรธคือได้ดอกว่า คนบ่ฮักกันแค่ได้เว้านำก็บุญหนักหนา แค่ยังแค่มีน้ำตาแม่นบ่บอกอาน้องก็เข้าใจ 200-300เนี่ย
เพลงนี้ม่วนม่วนหัวหน้า
ม่วนบ่
ม่วนคักแต่ว่าเจ้าของเพลงเขายังอยู่บ่สนิท
เอา